มีสมาชิกใหม่มาเป็นสี่คนแล้วเนาะ
ผู้ใด
ยายทองเด้ อีกผู้หนึ่ง
คือภาษาน้ำลงไปพุ่นง่าย
เขาเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอน เขาวางแผนมาอย่างดี
อ๋อ มันเป็นค่อยสิจับง่าย
สามาแล้วเด้นี่
จับง่ายสิ เริ่มจับแต่พี้เนาะ
ก็นั่นล่ะ สาลงไปทางพุ่นน่ะมื้อนี้
เอามา เอาถ้วย
ถ้วยมาบ่ก็ได้ เขาสิสาดไป
สาดไปไส
สาดไปหามึงนี่ล่ะ
เอ้า เขาอุตส่าห์เฮ็ดคันแทขึ้น
สาดไปหาหา มันจังสิจับได้อยู่
คือบ่ปั่นให้พี่
เอา ไหลลงมาได้อยู่ติ
เอา ปั้นพี่แม่ ลองปั้นอยู่พี่พี่แม่
เอาจบ
อันนี้ง่ายกว่า เต็มหนาแล้ว ลองแล้ว เอาไปฝากสร้าง
หอมต้มปลาไอ้ย่าหอมห่วยๆ ตำหวานบักหุ่งให้ด้วยล่ะ กูลืมบอกว่าบอมบอกแม่มันเก็บบักอันเก็บเขี้ยวมาตำบักหุ่งนี่เลย
เอา คือเอาน้ำใส่
ยึดมึงบ่แล้วเด้อลูก
โอ้ย
ไปได้เทื่อละซ้ำน่ะ สางมันน้อย
เขามีแนวให้นั่งอยู่ นั่งอยู่เด้นี่
มันจะจืน เดี๋ยวมันเมียกนะ
กดไลค์กดติดต่อ
โอ้ย ยายทองผู้แม่
ผู้ใหญ่โดนที่บาทก็บ่เห็นเนาะ
จังหวะเนาะ เป็นรักบอกอยู่
ผู้ใหญ่มุ่งคือว่าเราสิมาอยู่บ่เห็นเนาะ
มันไปลี้อยู่ในพุ้น ขอนไม้พุ้น
ย่างอ้อมไปหน่อย
ปลาจะได้มีแต่ไม่ฝน
เฮ็ดสร้างจะได้ เฮ็ดเป็นเพนผักอยู่
ฮะ
เฮ็ดสโลปไว้สิ
เอาน้ำจังสิได้ไหลลงเด้ ก็ต้องเฮ็ดเป็นสโลป
ฝั่งสูงบ่นี่
เออ
ฝั่งสูงบ่นี่
เออ เพิ่นคือบ่ อ๋อ มันต้องสูบใส่นาไง
แล้วค่อยขันหมองล้อรถนั่นแหละ
ไล่เก็บจับจากทางนี้ไปแล้วก็ไปเฮ็ดอัน พู้นมันบืนขึ้นไปเทิงขอนไม้พู้นอิ่ม
เออ
มันบุญเถาะ
ตามเมียมันเถอะ
<laughs> แต่สิบืนบ่บืนโดดติ
ก็เปิดน้ำประปาลงเอาก็ได้ดอก
เขามันสิออกมานำ ตายแล้ว
หมอบ่ถึกจักตัว
เอา
เอาไม่ได้
เอาไปอีก
ได้แล้วลูก เอาแม่ไปหยัง
ตะขอ
แล้วคอฟ้าเอาขึ้นเปียงซิดขึ้นเปียง